iPhone แบตเตอรี่ไร้สายพกพานะครับ ติดปุ๊บ นี่นะครับ iPhone Battery Pack เราก็มาดู Product ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่พกพาชาร์จไร้สายของ iPhone MagSafe Battery Package นะครับ ตัวนี้ผมจะภาพการใช้งานระหว่าง iPhone 12 นะครับ iPhone 12 กับ iPhone 11 Pro นะครับสเปคนี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันแตกต่างกันยังไง มันสามารถใช้งานกันยังไงนะครับ ตัวกล่องก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ Made in California นะครับ เปิดออกมาปุ๊บ ตัวกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีคู่มือนะครับ จะมีคู่มือนะครับ คู่มือการใช้งานเนี่ย เป็นแบบนี้นะครับ คู่มือการใช้งาน นี่นะครับ เป็นคู่มือการใช้งาน ตัวกล่องก็เป็นอย่างนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่พกพานะครับ ด้านข้าง ด้านหน้า ด้านข้างนะครับ เป็นลักษณะนี้ ตัวนี้ตัวชาร์จไร้สาย ตัวนี้เป็นพอร์ต Lightning USB นะครับ Lightning USB คุณสามารถเสียบชาร์จแบบนี้ได้นะครับ คุณสามารถใช้พอร์ต Lightning USB ของ iPhone ชาร์จ พอชาร์จมาปุ๊บ คุณจะเห็นแสง เห็นไหม เนี่ย จะกระพริบนะครับ นี่ เห็นแสงนะครับ เห็นแสงว่ามันชาร์จอยู่นะครับ โอเค การใช้งานเนี่ย ตัวพอร์ต Lightning จะมีขนาดนะครับ ตัวนี้สเปคมันก็จะอยู่ที่ความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ 1,460 มิลลิแอมป์ per hour นะครับ จ่ายไฟได้สูงสุด 15 วัตต์นะครับ สูงสุด 15 วัตต์ เป็นพอร์ต Lightning ขนาด 20 วัตต์นะครับ พอร์ต Lightning 20 วัตต์ เป็นลักษณะประมาณนี้ ตัวนี้สามารถใช้กับ iPhone 11 11 Pro นะครับ 11 Pro Max iPhone 12 12 Pro 12 Pro Max แล้วก็ 13 13 Pro 13 Pro Max นะครับ ผมจะวันนี้จะสาธิตการใช้งานให้ท่านดูก่อนว่าiPhone 11 Pro 12 เป็นยังไงนะครับ การใช้คุณสามารถมาแตะนะครับ อันนี้ iPhone 11 Pro iPhone 11 Pro เนี่ยมันชาร์จได้ ชาร์จไร้สายได้นะครับ เปิดมาปุ๊บ ติดอย่างนี้ปุ๊บนะครับ เนี่ยคุณมาดูเลยนะครับ เอาใหม่นะครับ ติด ผมเปิดมาภาพติด เนี่ยปุ๊บเนี่ยคุณชาร์จมันชาร์จนะครับมันชาร์จคุณมาดูตรงนี้ ชาร์จมันชาร์จอยู่นะครับ โอเค ตรงนี้มันจะติดเบาหน่อยนะครับถ้าเป็น iPhone 11 Pro นะครับ คุณต้องหา มันก็ติดอยู่นะครับมันเป็นแถบแม่เหล็กนะครับตรงนี้เป็นแถบแม่เหล็ก มันก็ติดนะครับ ก็คุณต้องหาเคสที่มันสามารถติดแถบแม่เหล็กได้นะครับตัวนี้ มันมีน้ำหนักเบานะครับพอร์ต Lightning ถ้าเป็น iPhone 12 iPhone 12 ก็สามารถติดได้เลยจะแน่นมากนะครับตรงนี้เป็นแถบแม่เหล็กสำหรับติดiPhone 12 ผมติดนะครับปัก นี่ เนี่ยมันชาร์จเลยมันจะบอกว่าชาร์จเลยนะครับเป็นชาร์จไร้สาย คุณสามารถ ดูได้นะครับคุณสามารถดูได้นะครับว่ามันชาร์จถ้าออกชาร์จเนี่ยคุณปล่อย iPhone 10 12 มันจะติดอย่างนี้นะครับติดแน่นมากนะครับติดแน่นมาก แต่ถ้า iPhone 11 มันติดมันชาร์จก็จริงนะครับเนี่ยมันชาร์จมันติดก็จริงแต่มันจะลื่นไหลหน่อยเพราะมันแม่เหล็กไม่ติดคุณต้องหาเคสเรียกว่าเคสที่สามารถนั้นติดได้นะครับถ้าเป็น iPhone 13 มันก็จะติดแน่นiPhone 13 ก็จะติดแน่นปุ๊บเนี่ยนะครับติดแน่นเนี่ยชาร์จ มันจะติดแน่นเราสามารถถือได้เลยนะครับตรงนี้ มันไม่มีอะไรมากนะครับ ก็สาธิตให้ท่านดูว่า มันใช้งานยังไงมันสามารถพกพาใช้แบตเตอรี่สมมุติว่าคุณใส่เคสใช่ไหมครับคุณใส่เคสของ iPhone 12 นะครับมันติดเวลาถอดออกคุณก็เลื่อนแบบนี้เวลาใส่เคสอันนี้ผมใส่เคสนะครับใส่เคสปุ๊บเนี่ยพอถอดออกมันจะมีไฟอยู่ คุณสามารถติดปุ๊บนี่มันติดเลยนะครับ เนี่ยชาร์จได้เลย ของ iPhone 12 เนี่ยมันจะติดดีกว่านะครับเพราะมันเป็นรุ่นใหม่แต่ 11 คุณต้องหาเคสแบตเตอรี่ที่มันติดได้เดี๋ยวเคสแบตเตอรี่ที่มันติดได้เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ท่านดูอีกรอบว่าตัวแบตเตอรี่iPhone MagSafe แบตเตอรี่เนี่ยมันจะใช้งานยังไงนะครับก็แต่ละส่วนเนี่ยมันสามารถชาร์จงานใน ระบบ ที่ว่า ชาร์จเพื่อเพิ่มพลังงานเวลาเราใช้งานเรานั้นนะครับเราถือแบบนี้มันสามารถใช้งานได้ก็โอเคก็สาธิตให้ท่านดูว่าตัว แบตเตอรี่ bracket ตัวนี้ มันสามารถ ใช้งานยังไงนะครับแบตเตอรี่ไร้สาย iPhone นะครับ แบตเตอรี่ไร้สาย iPhone ก็การใช้งานมันไม่ยุ่งยากนะครับตัวนี้ก็ iPhone MagSafe Battery Bracket นะครับเป็น ไร้สาย สามารถชาร์จสาย Lightning ถอดสาย Lightning นี่ได้ โอเคชาร์จมันก็สามารถเนี่ยมีไฟอยู่มันจะบอกว่าสถานะคุณชาร์จ แล้วชาร์จไปปุ๊บติด เนี่ย มันก็สามารถชาร์จได้นะครับโอเคก็สาธิตให้ท่านดูประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ มาติดตามดูคลิปต่อไป iPhone Battery Pack MagSafe Wireless ไร้สายนะครับ iPhone แบตเตอรี่ไร้สายพกพานะครับ ติดปุ๊บ นี่นะครับ Magic เปิดขึ้นมาปุ๊บ มีกล่องคู่มือ เปิด แผ่น ลักษณะ สายชาร์จ Lightning iPhone 11 Pro iPhone 11 Pro ติด ชาร์จ ชาร์จนะครับ ออก นี่ ติด ติด โอเค